โอ้ย เบิ่งพี่น้อง เขาคือพาข่อยมาแต่เดิกแท้ มาขุดกะปูได้นี่ ตาย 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 เบิ่งตะเว็นบ่ทันขึ้นเด้อเนี่ยเด้อ เบิ่งแน่พุ้น มื้อนี้น้องข่อยมาแต่ชลบุรีแหม ใส่ฮู โอ้โห กะปูหลายแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
เอ๊ะ
โอ้ย อีหยังล่ะ
โอ้ย เสียบักหอย เอา คือจั่งข่อยเห็นโตมัน
เบิ่งพุ้น
อีหลี อีหลี แต่ว่า โอ้ย แต่ว่าตัวน้อย
โอ้ย เบิ่งเด้กะปู ใส่ล่ะ
นี่เด้
คือตัวน้อยแท้
เอากะลูกน้อย มันตัวน้อย
กำลังขุด กำลังขุด โอ้ย ได้ตัวเดียวหนึ่ง เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อยู่บ่เลิก อยู่บ่เลิก
ได้ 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 แม่น จะแม่นเอาข่อยมาอัน
ผ่านแล้วบ่ มันเลิกแฮง
จะแม่นเอาพยาบาลมาขุดกะปูอีกแล้ว บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง มาแป๊บเดียวก็อยากขุดแต่กะปู ข่อยละเมื่อยเนาะ
นี่ นี่แถวนี้ก็หลายอยู่
เบิ่งแน่ มาตั้งแต่ 6 โมงเด้ พุ้น
เออ ตะเว็นบ่ทัน
ตะเว็นบ่ทันขึ้นอยู่ ได้บ่ข่อย ได้ยินบ่เสียงข่อยเซา เมื่อยแฮง <laughs> ออกกำลังแบบมาขุดกะปูแหม โพดอีหลี โพดโพบักโม่บักแตงเลย คันน้องข่อยได้มานี่ มีบ่ล่ะแถวนี้น่ะ คือบ่เห็นขุมบาด ฮะ บ่คือแท้น้อ
แม่นหมดตัวนี้
บ่ ใส่ล่ะ
โอ้ มันหมดเลยนี่ นี่
นี่บ่
โอ้ ได้แถวนี้
โอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้อง สามคนเด้นี่ คือได้หน่อยแท้ ตายบ่ ไปอีกแล้ว พาข่อยไปอีกแล้วบาดนี้ โอ้ย ได้บ่น้อกะปูมื้อนี้ คือบ่คือแท้น้อ ตาย ตาย <laughs> ก็มันสิตะเว็นบ่ทันขึ้น ฝนตกเมื่อคืนนี่ติล่ะ อยู่บ้านข่อย ฝนดีดี โอ้ย เอาเบิ่ง ย่างเลาะท่งอยู่นี่ล่ะ บรรยากาศดีดีเด้พี่น้อง เบิ่งพุ้นท่งนา โอ้ย พุ้น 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 โอ้ย เอา หา หาบาดนี้ บ่ม่มหม่องเก่าดอก มาหม่องนี้หม่องเก่าเนี่ยล่ะ เบิ่งขุดแล้ว เบิ่งพุ้น พุ้น พุ้น ได้ไถบ่น้อนาปีสิมา มีแต่ขุดกะปูเด้นี่ ใส่ล่ะ นี่บ่หลาย สามคนเด้พี่น้อง
ให้มัน
คนขึ้นเพิ่นว่า คนขึ้น คนขึ้นก็ซ้ำเก่านั่นละ เอาขุดอีก ขุดอีก ขุดอีก โอ้ย ก็ยังว่าซุมมาขุด ก็ยังว่าซุมมาขุดกะปู เข้าท่า เข้าท่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้ เศร้าโหโหเลย เอาพี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ละเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่ ช่องยายเพ็ญบ้านสวน กดกระดิ่งพร้อมเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่พลาดคลิปหน้า สวัสดีค่ะ